คุณผู้ชมครับคลองน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นคลองน้ำเน่าครับมีกลิ่นค่อนข้างแรงหากนึกสภาพกลิ่นไม่ออกให้นึกถึงไข่เน่านะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมลงไปดูปัญหาน้ำเน่าเสียในหลายพื้นที่แต่พื้นที่นี้แตกต่างออกไปครับเนื่องจากว่าต้นตอของปัญหาไม่ได้เกิดจากฝีมือของคนในชุมชนแต่เกิดจากอะไรนั้นตะลุยคุยข่าวพาลงมาหาข้อมูลที่จังหวัดสมุทรสาครครับ คลองน้ำแห่งนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าคลองแนวลิขิตซึ่งเป็นหนึ่งใน4คลองที่มีเส้นทางน้ำไหลไปบรรจบอยู่ในคลองเดียวกันนั่นคือคลองสี่วาพาสวัสดิ์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ในปริมาณน้ำที่ไหลลงไปรวมกันแต่อยู่ที่น้ำเหล่านั้นกลับเป็นน้ำเสียที่ไหลมารวมกันจนเกิดการหมักหมมส่งผลกระทบต่อคนในพื้นที่คลองสี่วาพาสวัสดิ์ที่ต้องใช้น้ำในการประกอบอาชีพ
เมื่อก่อนมันไม่เน่าขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันเกิน ที่จะนั่นได้ แล้วผมใช้บ่อบำบัดตั้งไม่รู้กี่ลูกนะฝ่าจะไปเลี้ยงปลาจริง
เรา วิทย์ขึ้นไปพักน้ำคือในบ่อปลาดุกอ่ะให้ปลาดุกอะดูน้ำว่ามันน้ำมันใช้ได้มันสะอาดไหมเราก็ถึงจะดันผลักดันเข้าไปในบ่อปลาที่เราเลี้ยง
ครับ
มาตรฐานอ่ะ
แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะมันเน่ากว่าเดิม
มันเกินนะมันเกิน
ใช่มันทุกวันอ่ะมันเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วกินตอนเย็นเนี่ยกินมันเหม็นมากเลยอ่ะ
หากย้อนกลับไปดูเส้นทางน้ำก่อนถึงคลองสี่วาพาสวัสดิ์นั้นคลองที่เหมือนจะเห็นได้ชัดว่ามีน้ำเสียเกือบทั้งเส้นคือคลองแนวลิขิตโดยนายจิรเดชซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ผลักดันการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียมาโดยตลอดยืนยันกับทีมข่าวเราว่าต้นตอของน้ำเน่านั้นไม่ได้เกิดจากฝีมือของภาคครัวเรือนแต่เกิดจากการปล่อยน้ำเสียของโรงงานในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนนายจิรเดชพาทีมข่าวไปดูจุดของคลองน้ำที่ไม่มีการตั้งโรงงานสภาพน้ำเป็นสีเขียวเหมือนลักษณะคลองน้ำทั่วไป แต่หากไล่เลียงตั้งแต่จุดที่มีการตั้งโรงงานสภาพน้ำจะเริ่มมีฟองอากาศและน้ำมีสีดำเข้มประกอบกับมีกลิ่นค่อนข้างแรงจึงเป็นที่แน่ชัดว่าน้ำเน่าเสียนั้นไม่ได้เกิดจากฝีมือของคนในชุมชน
ทีนี้ว่าพอโรงงานปุ๊บระบายออกมาเนี่ย น้ำเนี่ยมันก็จะถูก กักไว้ในคลองพอถึงเวลาเขาเปิดประตูเนี่ยมันก็จะออกไปคลองสี่วา พี่นึกภาพออกไหมพอออกไปปุ๊บเนี่ยคือบางทีประตูคลองแนวลิขิตเขาก็เปิดทิ้งไว้ ถ้าคือประตูสี่วาสูบ มันก็ออกแม่น้ำแต่ถ้าเขาไม่สูบเนี่ยน้ำเน่าที่อยู่ในคลองเนี่ยมันก็จะออกไปคาอยู่ที่ สี่วา
ลุงห้อยหรือนายทิมสิบแม่แต่เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการปล่อยน้ำเสียของโรงงานซึ่งก่อนหน้านี้บ่อปลาบ่อกุ้งของลุงห้อยก็ได้รับความเสียหายร่วม 80,000 บาทซ้ำร้ายบ้านของลุงห้อยยังถูกน้ำเสียจากโรงงานไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่
ด้านนี้ มันก็ซึม ซึมมา ผมจะปิดตรงนั้น แล้วก็ขอเปิดผมก็ ทางเขาอยู่ใกล้ๆก็ให้เขาเปิด กุ้งตายปลาตาย น้ำท่วมบ้าน ผมเรียกค่าเสียหาย 80,000 แต่เขาให้แค่ 50,000 แล้วก็ เขาว่าเขาจะเร่งทำ กระทั่ง ทิ้งมา 5-6 เดือนยังไม่เพิ่งมาทำ แล้วผมเสียผลประโยชน์ เดือนเดือนหนึ่งก็หลายบาท
ปัญหานี้นายลือชัยโพอบนายกเทศบาลตำบลบางปลาสะท้อนว่ามีการผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหามาร่วม10 ปีแต่การแก้ปัญหาที่ต้นตอในระดับท้องถิ่นนั้นกลับเงียบเฉย
ในท้องถิ่นเองเนี่ย ตอนนี้ก็บอกเลยว่าแทบจะไม่มีการแก้ไขกัน ทุกคนก็ เงียบหมดนะ ซึ่งปัญหานี้ก็เงียบหมด แล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดเอง ก็ไม่ได้มาตรวจสอบหรือแก้ไขเข้ามาแต่ว่าไม่มีการแก้ไขทุกอย่างเงียบหมด ถูกละเลยมาอย่างเงี้ยเป็นสิบสิบปีเงียบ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  มาทีก็เงียบมาทีก็เงียบ นะจะเป็นลักษณะนี้
นางสาวจอมขวัญกับบ้านเกาะซึ่งเป็นสสในพื้นที่เป็นเหมือนความหวังสุดท้ายของคนในชุมชนที่จะสะท้อนปัญหาให้ดังขึ้นได้การลงพื้นที่เข้ามาเป็นตัวกลางประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาแม้จะเป็นแค่ปลายเหตุแต่ดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุด
หลังจากที่มาลงพื้นที่เนี่ยชลประทานก็ ให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลบางปลาก็คือจะนำ เครื่องจักร โดย จะขอ เสนอไปที่สำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานนะคะนำเครื่องจักรมา ขุดลอกตะกูลเลน ขุดลอกแล้วก็ดูดเลนแล้วสิ่งปฏิกูล เอาขึ้นมาทีนี้ก็ต้องเอาไปกองที่อื่น ซึ่งท่านนายกเทศบาลบางปลาก็ จะประสานหาที่เอกชนให้ แล้วก็ในส่วนของตัวท่านนายกเองก็มีที่ดินอยู่50ไร่เนี่ยก็ยินดีที่จะให้ชลประทานนำสิ่งปฏิกูลที่ดูดขึ้นมาจากคลองเนี่ยเอาไปกองเพื่อตากให้แห้งค่ะ
แม้ต้นตอของปัญหาน้ำเสียจะไม่ได้รับการแก้ไขในเร็ววันนี้แต่คนในพื้นที่ยังคงรอความหวังว่าหากวันหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตื่นตัวแล้วจะเข้มงวดกับโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียโดยใช้ข้อกฎหมายอย่างเต็มที่และเมื่อถึงวันนั้นอาจทำให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ดีขึ้นได้ ครั้งหน้าตะลุยคุยข่าวไปกับสิทธิเดชจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูประเด็นปัญหาของประชาชนที่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ